นั่งชิดกัน4 คนอันนี้ผมพอเข้าใจได้
ครับผม
เพราะ
นะครับโก้ครับวันนี้เรื่องการแข่งขันครั้งแรกเป็นคู่แรกนะครับ แข่งเอครับรถสีแดงครับพี่โก้เป็นมานพศรีวิไลครับแบงค์บ้านนาครับโตเกียว นี่ไฟเซนเตอร์นะครับแล้วก็ใครเลยนะครับเราจะ กติกาสากลอยู่แล้วนะครับ เอาเลยครับคู่แรกครับ เอแบงค์บ้านนาบีโก้เป็นฟัง
1667 1459
ขาวแดงก็เด้งครับขาวออกตัวดีมากแต่แดงเดินปลายแล้วนะแดงเดินปลายแล้วนะต่างกันอยู่จุด3เชื่อผม
มาดูครับเท่าไหร่ครับ
เรียบร้อยครับ
10.740A 10.618B
ตามแท็กบีเข้ารอบไปครับด้วยเวลา 10.6 ครับ ออกตัวไม่ดีอะพี่โก้ นิดหนึ่งนะ
คือ react ของแท็กบีที่ก่อนเยอะครับ
ฮะ
สีขาว reaction time เนี่ยตอนสองสัญญาณไฟเนี่ยออกตัวดีมาก
ดีครับ
ส่วนแดงเนี่ยออกช้าครับ
พี่โก้ครับ101ครับ101เองเป็นถามกรเข็มกัดครับจาก ADP Racing เบอร์ดี Data Tech A Racing ตลาดวัยรุ่นปอกเกษตรครับจะเจอกับด้าน มนศักดิ์ธนขวัญครับเบอร์102ครับ เอาเลยครับดูครับนี้ หน้าถามกรเข็มกัดครับ101ครับแท็กวีครับมนศักดิ์ธนขวัญครับ304
1497 1446B
เอบีครับเรียบร้อยครับ
A 10.675 B 10.659 211 204
บีครับ โอ้
ตามมาสิพี่
104ครับจากโรงเอี่ยมรอดครับแม็กซ์ปันเลสซิ่งครับ